สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ วันนี้รายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะ เรามาอยู่กันที่ตำบลนาโส่อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรค่ะ พื้นที่บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวหอมมะลิ เรียกว่ากลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่เกษตรกรที่นี่นั้นเพาะปลูกกันมากที่สุดค่ะข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของที่นี่นั้นมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ เกษตรกรเขามีการรวมตัวกันอย่างแข็งขัน แล้วก็มีการเริ่มต้นทำการเกษตรแบบอินทรีย์ มาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้ว สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร รวมไปถึงนำรายได้เข้ามาสู่จังหวัดยโสธรเป็นจำนวนมากแน่นอนว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ทางรัฐบาลพร้อมที่จะให้การสนับสนุนที่จะต่อยอดในอนาคต รวมไปถึงอยากจะให้เป็นต้นแบบของพื้นที่การเกษตรพื้นที่อื่นๆ ทั่วประเทศไทยของเราด้วย วันนี้รายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะ ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญทั้งสามท่าน ท่านแรกนะคะ ท่านปีติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านที่สองนะคะพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และท่านที่สามนะคะ เป็นตัวแทนของเกษตรกรกลุ่มทำนานาโศกคุณลุงมั่นสามสี สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามท่านรัฐมนตรีเกษตรก่อนนะคะ ความสำคัญในการเดินทางลงพื้นที่วันนี้คืออะไรคะ
เอ่อที่เรามาเนี่ยเรามาร่วมกันนะฝ่ายผมนี่เป็นฝ่ายผลิตนะท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เป็นฝ่ายขาย
ค่ะ
ก็อยากจะลงมาดูว่าพื้นที่ที่ผลิตข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดของประเทศไทยเนี่ย มีความต้องการอย่างไร
ค่ะ
เราจะช่วยกันเชิดชูข้าวหอมมะลิของไทยเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกอย่างหนึ่งเนี่ย ได้อย่างไรทั้งในแง่ของการผลิตแล้วในแง่ของการขาย
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ซึ่ง เป็นตลาดใหม่สำหรับประเทศไทยแต่เป็นตลาดเก่าของเมืองนอกแล้วนะเราก็อยากจะมาดูว่าการพัฒนาเกษตรอินทรีย์โดยกลุ่มต่างๆเนี่ยนะฮะได้ดำเนินการไปอย่างไรแล้วก็จะทำอะไรต่อไปแล้วรัฐจะมีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรที่ ทำผลผลิตเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือเรื่องอื่นได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการมาครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เองทางกระทรวงเกษตรเนี่ยให้ได้การให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของเกษตรอินทรีย์มามากน้อยแค่ไหนคะ
ต้องยอมรับว่าเราเกษตรอินทรีย์เนี่ยมาตรฐานการควบคุมเนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ในเมืองไทย
ค่ะ
มันจะมีก็เพียงเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้อิงกับมาตรฐานโลกเป็นหลัก เพราะนั้นความช่วยเหลือในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องยอมรับว่ามีไม่มากนักนะฮะแล้วก็เรื่องของการ สร้าง แบรนด์เนี่ยของเกษตรอินทรีย์ของประเทศไทยเนี่ยยัง ยังห่างไกลจากความเป็นจริงและที่สำคัญก็คือว่าการแยกแยะระหว่าง การการผลิตผลิตผลธรรมดาผลิตผลที่ ไร้สารพิษกับเกษตรอินทรีย์เนี่ยคนไทยไม่ค่อยรู้นะครับว่ามันแตกต่างกันไงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดอ่อนซึ่งคงจะต้องมีการแก้ไขต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ลงทางลงพื้นที่มาดูด้วยตัวเองนะคะท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ หลังจากนี้เองในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เอง มีแนวทางที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรยังไงคะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการที่เรา ตอนที่ผมกับท่านรัฐมนตรีเกษตรมาเนี่ยนะครับ ก็เป็น สิ่งที่แสดงเห็นว่ารัฐบาลนะครับให้ความสนใจ ให้เกิดการครบทั้งระบบเลยนะครับ
ค่ะ
ทางท่านกระทรวงเกษตรก็มาดูว่าการที่จะสนับสนุน เรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับส่วนทางด้านผมก็มาดูว่าเราจะสนับสนุนทำให้เกิดการตลาดได้อย่างไรนะครับวันนี้เนี่ยผมต้องเรียนว่าทิศทางของเรื่องนี้เนี่ยมันจากตัวเลขที่เราตรวจสอบมานะครับในปีห้าหกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของข้าวหอมมะลิอินทรีย์โดยเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ยนะครับเรา มีข้อมูลเรื่องของการตลาดเนี่ย สามารถขายได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน ขอไปสองร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านบาทในปีห้าหกนะครับแต่ในปีห้าเจ็ดเนี่ยแค่เดือนตุลาเองครับ
ค่ะ
เกือบเกือบจะห้าร้อยล้านแล้วครับถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าทิศทางของเรื่องของ
อืม
เกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิอินทรีย์เนี่ย
ค่ะ
มันขยายตัวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นเพราะว่าวันนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวเรื่องอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ซึ่งเรามองเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าเป็นตลาดภายในและตลาดต่างประเทศขยายเติบโตอย่างเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เองก็มีนโยบายนะครับที่ปีห้าแปดเนี่ยเราได้วางนโยบายว่าเราจะหาตัวสินค้าที่นึกถึงประเทศไทยจะนึกถึงอะไร
ค่ะ ค่ะ
ข้าวเนี่ยอยู่ในตัวนั้นด้วยนะครับซึ่งเราตั้งโครงการว่าเป็น Product Champion นะครับหมายถึงว่าสินค้าที่นึกถึงประเทศไทยและในอาเซียนเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวแชมป์
อืม
นะครับซึ่ง
เรียกว่าเป็นการสร้างแบรนด์ด้วยนะคะ
ครับ อันนี้เนี่ยเราจะผลักดันให้ข้าวเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยนะครับเป็น Product Champion อยู่ในโครงการนี้ด้วยแต่การที่เราจะทำให้เกิดอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้เกิดเป็นแบรนด์ที่ทั่วโลกเขายอมรับ เราโชคดีครับที่มาที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นที่ปลูกที่ดีที่สุดในโลก เรากล้าพูดได้ว่า ข้าวหอมมะลิของไทยนะครับที่ดีที่สุดนะครับและโดยเฉพาะกับกลุ่มนี้ก็ใช้ เรื่องของเกษตรอินทรีย์มาช่วยทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่ได้มาพบเห็นแล้วก็จะต้องขยายต่อนะครับอันนี้ก็จะดำเนินการในปีห้าแปดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ถามเจ้าของพื้นที่กันบ้างนะคะ คุณลุงมั่นค่ะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้มีการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง มีสหกรณ์ที่เข้มแข็ง คิดว่าจุดเด่นของกลุ่มเกษตรกรทำนานาโศกคืออะไรคะคุณลุงมั่นคะ
คือ ที่จุดแข็งของที่นี่นะครับ เริ่มต้นก็คือมีทาง เอ็น จี โอ มาช่วย เอ็น จี โอ มาช่วยว่าถ้าเราทำเกษตร อินทรีย์ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องเอ่อเชิญชวนคนในกรุงเทพคนต่างจังหวัดเนี่ยได้รับประทานข้าวเราที่ที่ข้าวเราเนี่ยมีความปลอดภัย จุดที่เข้มแข็งอีกทางหนึ่ง ก็เป็น เกษตรกรมีความมั่นใจว่าตัวเองทำไปแล้วนี่มีมีคนรับซื้อข้าวจากเรา แล้วก็ก่อนที่จะซื้อข้าวเองก็ ก็ได้ตกลงราคากันก่อน
ค่ะ
ครับเพราะว่าปีนี้เราจะราคาปีนี้เราจะซื้อขายในราคาเท่าไหร่ คนซื้อก็บอกว่า ปีนี้ เอา เหมือนปีที่แล้วไม่ได้นะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทางรัฐบาลก็ได้มีการจำนำประทวนข้าวราคายี่สิบบาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
เกษตรกรก็คุยกันว่า เขาก็พูดแล้วว่ายี่สิบบาทนี่มันราคาสูง เพราะว่าคนผู้ที่บริโภคที่ต่างจังหวัดหรือในเมืองเนี่ยคงคิดว่าราคาข้าวนี่มันแพง เราก็มาคุยกันว่าปีนี้เรารับซื้อข้าว แค่สิบเจ็ดบาทนะครับ
ค่ะ
สิบเจ็ดบาทเนี่ย เขาก็ต้องรับรู้ว่าข้าวของเขาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ข้าวของเขาข้าวของเขาดีขนาดไหนมีไม่ปนไม่ปลอมเนี่ย เขาเองเป็นคนทำ
อืม
เขาเองเป็นคนตรวจ
ค่ะ
เราก็ดูดูว่าเขามาตรวจข้าวนี่ดูแล้วตรวจเอง ช่างเองนี่แหละครับความพึงพอใจหรือว่าความเข้มแข็งมันเกิดอยู่ตรงนี้ครับ
ทีนี้จะมีวิธีการยังไงล่ะคะ เพราะว่าเราลดต้นทุนการผลิตแล้วให้คงไว้ซึ่งคุณภาพของข้าวคะคุณลุงคะ
คือในการลดต้นทุนนี้นะครับมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องช้าอยู่นะครับเพราะว่าการผลิตข้าวอินทรีย์เนี่ยต้อง สองสามปีขึ้นไปจะอยู่ตัว
ค่ะ
แรกๆก็ลดลงนะครับเพราะว่าเลิกสารเคมีแรกๆนี่มันลดลงเราก็ชักชวนว่าต้องปลูก
ค่ะ
พืช ตระกูลถั่วนะครับปลูกพืชอย่างอื่นถั่วแตงพวกลงไปในพื้นที่แล้วก็มีการ เอื้อประโยชน์เกี่ยวเกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ
ค่ะ ท่านปีติพงศ์คะถามถึงนโยบายในระยะยาวการที่เราจะเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกร ให้เขาสามารถที่จะมีผลผลิตที่มีคุณภาพ มีรายได้ที่ยั่งยืน กระทรวงเกษตรมีการวางแนวทางในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือเป้าหมายหลักของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะฮะคือเป้าหมายเดิมเนี่ยเราจะผลิตให้มากๆแต่เป้าหมายใหม่ที่คุยกับกระทรวงพาณิชย์ก็คือว่า
ค่ะ
ผลิตให้มีคุณภาพ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการปรับปรุงเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไปมากทีเดียว
ค่ะ
ขั้นแรกเนี่ยที่เราได้รับฟังจากเกษตรกร ปัญหาหลักของเขาคือพันธุ์ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องแรกที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไข โดยสร้าง พันธุ์ให้มันดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีพันธุ์ดีกระจายไปสำหรับเกษตรกรเป็นเบื้องแรก
ค่ะ อืม
อันที่สองเนี่ย ความช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลานตากไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่จะขายของของสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
เราคงจะเน้นสหกรณ์ที่มีขีดความสามารถนะฮะเราคงไม่แจกทั่วไป อย่างสหกรณ์ที่นี่หรือว่ากลุ่มเกษตรกรที่นี่เนี่ยเขามีความสามารถในการผลิตอยู่แล้วก็ที่สำคัญมากกว่าความสามารถในการผลิตก็คือความเข้มแข็งของผู้นำซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องมีการสำรวจดูว่าสหกรณ์ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเติมเต็มยังไงเพื่อให้เขาผลิตของที่ดีหรือผลิตเกษตรอินทรีย์หรือผลิตเกษตรกรรมที่ปลอดสารพิษได้ ส่วนที่สามเนี่ยเรามีนโยบายเกี่ยวกับข้าวตรงๆเนี่ยอยู่สามเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือเราพยายามที่จะ ลดการผลิตข้าวในเขตที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงย้ายไปที่อ้อยนะฮะซะส่วนใหญ่ก็ไม่มากเพราะว่าปีแรกๆก็แค่ประมาณตั้งเป้าหมายประมาณ
อืม ค่ะ
เจ็ดแสนไร่ไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่านโยบายที่สองเนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับการผลิตให้มีการผลิตของที่ดีเนี่ยเราให้ความสำคัญมากโดยเน้นเรื่องพันธุ์
ค่ะ
นะครับเน้นเรื่องของความช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์ที่ยังขาดเครื่องมือเครื่องไม้อยู่ ส่วนที่สามเนี่ยเราก็คงมาเกี่ยวพันกับเรื่องเกษตรกรรมทางเลือกซึ่งเกษตรอินทรีย์เนี่ย เป็นเกษตรกรรมทางเลือกอันหนึ่ง สิ่งที่เกษตรกรยังร้องขออยู่ก็คือว่า ไอ้มาตรฐานเนี่ย
ค่ะ
สำหรับ ผู้บริโภคไทยเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจน
อืม
เพราะนั้นการแยก คุณสมบัติในทางเคมีทางฟิสิกส์ก็ดีคุณสมบัติในทางการบริหารจัดการก็ดี ของเกษตรอินทรีย์แยกจากเกษตรกรรมทางเลือกอื่นๆเช่นปลอดสารพิษหรือว่าเกษตรกรรมปกติเนี่ยต้องทำให้เกิดความชัดเจนเพราะว่ามันไปกระทบกับเรื่องราคาของผลิตภัณฑ์ซึ่งผลิตแตกต่างกันอันนี้ก็จะมีนโยบายในลักษณะนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านพลเอกฉัตรชัยคะแล้วแบบนี้ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เองมองในระยะยาวการที่จะเข้ามาส่งเสริมกลยุทธ์ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยจำหน่ายได้ในราคาสูงขึ้นหรือแม้แต่จะทำยังไงให้เกษตรกรเขามีแรงจูงใจที่จะปลูกข้าวกันมากขึ้น
คืออย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์เรา ตั้งเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการขยายตลาดนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ตลาดที่ สนใจ ข้าวราคาที่มีคุณภาพดีๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเราจะเปิดตลาดใหม่หรือแม้กระทั่งตลาดเดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเช่นสหรัฐอเมริกาวันนี้เรื่องของเกษตรอินทรีย์หรือข้าว
ค่ะ
หอมมะลิข้าวชั้นดีเนี่ยนะครับโอ้ตอนนี้ก็ไปได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ผม ได้ พุ่งไปที่ ตะวันออกกลางนะครับยกตัวอย่างเช่นที่บาเรนวันนี้เราเปิดตลาดข้าวดีนะครับอันนี้ก็เป็นตลาดภายนอกนะครับ ตะวันออกกลางก็ดีนะครับบาเรนคูเวตอันนี้เราทำอยู่แล้วฮ่องกงเนี่ย เราเคยเป็นแชมป์ข้าวหอมมะลิซึ่งช่วงที่ผ่านมานี่เสียไปวันนี้ก็กำลังจะกลับไปทำตรงนี้แต่สิ่งที่จะทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้าง
ค่ะ
แบรนด์ของเราเองให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ทำให้ ต่างชาติเนี่ยได้รู้ว่าข้าวหอมมะลิที่ดีเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะต้องทำการที่กระทรวงพาณิชย์ จะทำเรื่องนี้เนี่ยครับเราคิดไปถึงว่าวันนี้เราดำเนินการจัดตั้ง หน่วยงานนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมานะครับที่เรียกกันว่า สถาบันนะครับ ข้าวพาณิชย์ นะครับอันนี้จะมาทำเรื่องนี้โดยตรงรับผิดชอบโดยตรงนะครับเพื่อจะให้เกิดความยั่งยืนในอนาคตด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้ที่เราได้ลงมากันเนี่ยนะครับก็จะทำให้เห็นเกษตรกรเกิดความมั่นใจว่า
ค่ะ
ทางภาครัฐ นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์เราร่วมมือร่วมใจกันนะครับเกษตรกรก็จะเกิดความมั่นใจนะครับเขาก็จะทำข้าวที่ดีวันนี้ก็ได้รับทราบเรื่องเรื่องนี้จากเกษตรกรด้วยนะครับว่าการทำข้าวเกษตรอินทรีย์เนี่ยโอ้ต้องอดทนต้องทำเลยยากลำบากมากแต่สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ดีไม่เพียงแค่
ค่ะ
ทำให้ผู้บริโภคได้บริโภคข้าวดีแล้วเนี่ยนะครับยังช่วยในเรื่องของ โลกร้อนด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับแต่ได้ประโยชน์มากครับครับ
ค่ะ ค่ะ จากการลงพื้นที่ในวันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าความเข้มแข็งที่เกิดจากความร่วมมือกันของกลุ่มเกษตรกรทำนานาโซที่ตำบลกุดชุมที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรแห่งนี้นะคะนำความสำเร็จมาสู่ชุมชนและทำให้เรานั้นมีข้าวมะลิอินทรีย์ที่มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศและเราก็อยากที่จะส่งเสริมให้ข้าวไทยนั้นมีคุณภาพเป็นความต้องการนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยไปยังผู้ผลิตผู้บริโภครวมไปถึงสิ่งแวดล้อมให้ข้าวไทยกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งในโลกให้ได้เหมือนที่เราเคยเป็นมาวันนี้รายการเดินหน้าประเทศไทยขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสามท่านนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และตัวแทนเกษตรกรกลุ่มทำนานาโซขอบพระคุณทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
หมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ